คุณผู้ชมคะเนื้อหาของรายการที่นี่ไทย พี บี เอส ที่นำเสนอในช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่ทำรายงานในประเด็นที่ตั้งคำถามถึงการต่ออายุสัญญาสัมปทานคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ และอาจจะเกี่ยวข้องกับกสทช.นะคะถึงผลกระทบที่ตัดสินใจแบบนี้ทำให้เนื้อหาครั้งนี้ถูกตั้งคำถามและกสทช.ได้ฟ้องร้องทั้งนักวิจัยและสื่อของไทย พี บี เอส ว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทวันนี้ทั้งสมาคมสื่อ TDRI และไทย พี บี เอส ได้แสดงแสดงจุดยืนร่วมกันนะคะว่าการดำเนินการฟ้องร้องของกสทช.โดยกทค.ในครั้งนี้เข้าข่ายการคุกคามละเมิดสิทธิ์ในการทำงานของนักวิจัยและสื่อค่ะติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
ตรงนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นทำไมเราต้องเสียหายแสนกว่าล้านบาทแทนที่จะเราจะมี สี่จี ใช้นะคะปีนี้มันก็กลายเป็นเรื่องในปีหน้าธุรกิจที่เคยอยากจะอัปเกรดอยากจะทำอะไรต่อยอดกับธุรกิจกับกับระบบ สี่จี นะคะทำการค้าขายทำอะไรให้มันรวดเร็วขึ้นติดต่อได้รวดเร็วขึ้นอันนี้เลยคือความเสียหาย ถามว่าใครรับผิดชอบ
การตั้งข้อสังเกตโดยนักวิชาการ TDRI เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาผ่านสื่อมวลชนต่อความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นหากต้องเลื่อนประมูล สี่จี ออกไปอีกหนึ่งปีเพราะกสทช.ตัดสินใจขยายเวลาการใช้คลื่นให้เอกชนและรัฐวิสาหกิจรายเดิมต่อไปแทนการเปิดกว้างให้เกิดการประมูลหลังสัมปทานจะสิ้นสุดในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ท่ามกลางเสียงทักท้วงจากนักกฎหมายและกสทช.บางคนว่าอาจส่อทำผิดกฎหมาย แต่ประเด็นนี้ทำให้คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม สี่ คนของกสทช.ฟ้องร้องหมิ่นประมาทต่อนางสาวเดือนเด่นนิคมบริรักษ์ผู้อำนวยการวิจัย TDRI และนางสาว Nattha Komolvadhin ผู้ดำเนินรายการว่าให้ข้อมูลทำให้เกิดความเสียหาย วันนี้ตัวแทนองค์กรสื่อร่วมกับ TDRI และ ThaiPBS จัดเวทีชี้แจงต่อกรณีที่เกิดขึ้นและเห็นว่าการฟ้องร้องคดีของกสทช.ถือเป็นการข่มขู่สื่อมวลชนและนักวิชาการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตใจ การฟ้องคดีนี้อาจทำให้สื่อมวลชนหลายคนหวาดกลัวไม่กล้าทำหน้าที่ตรวจสอบองค์กรที่กำกับดูแลผลประโยชน์มหาศาลในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม
กรณีนี้พูดเป็นคำอื่นไม่ได้นะครับ คือการใช้กฎหมายเพื่อข่มขู่ แล้วก็ ทำลายบรรยากาศของการใช้เสรีภาพสื่อและก็เสรีภาพทางวิชาการ
เป็นครั้งแรกที่หน่วยงานวิชาการอย่าง TDRI ถูกฟ้องร้องนับตั้งแต่ก่อตั้งประมาณ สามสิบ ปี ประธาน TDRI บอกว่าการหักล้างข้อมูลวิชาการที่ดีที่สุดคือการนำข้อเท็จจริงและข้อมูลทางวิชาการมาหักล้างกัน
ผมคิดว่าดรเด่นก็ได้พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า มีที่มาที่ไปในการคิดอย่างไรนะครับและจุดประสงค์ในการสื่อสารคืออะไรก็คือสื่อสารเพื่อให้กสทช.เห็นว่านโยบายใดๆมาตรการใดๆมันมีทั้งประโยชน์และต้นทุนนะครับการจะดำเนินการมาตรการใดๆก็จะต้องเอาทั้งประโยชน์และต้นทุนมาชั่งด้วยกันนะครับที่ผ่านมาในมุมมองทางวิชาการเราก็เห็นว่ากสทช.อาจยังไม่ได้พิจารณาถึงมูลค่าของคลื่นความถี่นะครับที่ควรจะนำไปใช้เป็นคลื่น สี่จี นะครับซึ่งสามารถสื่อสารข้อมูลได้ความเร็วสูงมากนะครับถึง หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะครับแต่ทุกวันนี้คลื่นนั้นกลับต้องถูกนำไปใช้เป็นคลื่น สองจี นะครับมันมีความสูญเสียทางสังคมอยู่ตัวเลขที่ดรเด่นๆตีออกมานะครับและได้นำเสนอต่อสาธารณะนั้นก็อยู่บนพื้นฐานของข้อสมมติฐานบางอย่างซึ่งก็ได้แจ้งต่อสาธารณะให้ทราบกันนะครับ
ประธานคณะกรรมการนโยบายไทย พี บี เอส ยืนยันการทำหน้าที่ของสื่อสาธารณะและสื่อสารมวลชนทั่วไปต่างต้องตรวจสอบและสร้างความกระจ่างในประเด็นที่เกิดข้อสงสัยและมีผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะเพื่อให้สังคมรับรู้ข้อมูลที่หลากหลายและรอบด้าน
แต่ต้องไม่ใช่ใช้วิธีการข่มขู่ให้ประชาชนหรือให้พวกเรา เกรง กลัว หรือหวั่นเกรงกับการที่จะแสดงออกหวั่นเกรงกับการที่จะเอาข้อมูลข่าวสารมาปรากฏในที่สาธารณะเรา ทางผู้ฟ้องควรที่จะหาพื้นที่ในการที่จะมาแสดงความคิดเห็นเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อไม่ใช่เพื่อมาอธิบายให้เราฟังแต่เพื่ออธิบายให้ประชาชนฟังว่าที่สังคมสงสัยเนี้ย มันคืออะไรมีที่มาที่ไปยังไงแล้วบนความเป็นสื่อเนี่ยดิฉันเชื่อว่าสื่อสามารถทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้ ให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายได้เพราะงั้น น่าเสียดายนะคะที่องค์กรอิสระของเราเวลานี้ไม่ใช้โอกาส และทรัพยากรอันนี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อเพื่อประโยชน์ของ ประชาชน
ประเด็นการฟ้องร้องมีความเห็นหลากหลายจากคณะกรรมการกสทช.ที่ไม่ได้ร่วมยื่นฟ้องด้วยนางสาวสุภิญญากลางนรงค์ระบุว่าไม่เห็นด้วยที่บอร์ดกทค.ฟ้องร้องเพราะคุกคามสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนและนักวิชาการและอาจทำให้กสทช.ถูกมองว่าเป็นองค์กรที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ พันเอกนทีสุกลรัตน์และพลโทพีรพงษ์มานะกิจต่างยืนยันว่าประเด็นการฟ้องร้องไม่ได้ถูกนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดกระจายเสียงหรือที่ประชุมคณะกรรมการกสทช.ชุดใหญ่พิจารณาและไม่ขอแสดงความเห็นต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
มันไม่เหมาะไงมันเป็นมันเป็น มันเป็นเรื่องของเขาไอ้เราเป็นคนละเรื่องกัน ให้ความเห็นไม่ได้หรอกครับเพราะอยู่องค์กรเดียวกัน สไตล์ผมมันคือเคารพความเห็นของ ของของคนอื่นน่ะ
รายละเอียดแล้วก็ยังไม่ได้รับฟังเหตุผลที่ดำเนินการครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ทราบ แล้วก็ไม่สามารถจะให้ความเห็นเพิ่มเติมได้ครับ
ทางบอร์ดกทคได้มีการเสนอเรื่องนี้มาทางบอร์ดกระจายเสียงบ้างไหม
ไม่มีครับ
เลขาธิการกสทช.ระบุว่าคดีนี้ศาลได้นัดไต่สวนนัดแรกวันที่สองธันวาคมนี้และยืนยันว่าพร้อมร่วมเวทีสาธารณะเพื่อนำเสนอข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อสงสัยของสังคมและสื่อมวลชน ภัทราพร ตันงาม ไทย พี บี เอส รายงาน
อายุสัมปทานของคลื่น